สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะมีข่าวมาแจ้งให้ทราบสำหรับชาวนาก็คือตารางการโอนเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทนั่นเองนะคะ ซึ่งมีอยู่ 3 สาขาธนาคาร 3 สาขานะคะ ที่จะมีการโอนระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ธันวาคม 2566 เรามาดูกันเลยนะคะว่าจะมีสาขาไหนบ้าง ก็คือสาขาธนาคารสาขา ชัยสามหมอนะคะ ก็คือจะมีการวางแผนการจ่ายตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 8 ธันวาค่ะ แต่ละตำบลก็ดูตามตารางได้เลยนะคะว่ามีวันไหนบ้างที่จะสามารถ ไปรับได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมี ATM ก็สามารถกดได้เลยนะคะ และธนาคารต่อไปนะคะ เป็นสาขาแก้งคร้อนะคะ ถ้าออกเสียงผิดขออภัยด้วย อาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่ก็พยายามดูก็แล้วกันนะคะ อันนี้ก็มีการจ่ายตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 8 เหมือนกัน ตำบลก็ตามนี้เลยค่ะ พอเห็นอยู่นะทุกคน มันจะเลือนลางนิดหน่อยค่ะ ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าไม่ได้อ่านให้ฟังเนาะ ก็ตามนี้เลยค่ะ ส่วนธกส.สาขาที่ 3 นะคะ เป็นสาขาของสาขาคอนสวรรค์นั่นเองนะคะ ก็จะมีการวางแผนการจ่ายเงินตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ธันวาคม 2566 นั่นเองค่ะ ก็สำหรับเขตตำบลก็ดูตามนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะเรือนรางนิดหน่อยนะคะ ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ แต่ว่ายังไงก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ ที่จะได้รับเงินไร่ละ 1,000 บาทที่เรียกกันง่ายๆ ก็คือค่าเก็บเกี่ยวนั่นแหละค่ะ รับสูงสุด 20 ไร่หรือว่าสูงสุดเลยนะคะ จะได้คนละครัวเรือนนะคะละ 20,000 บาทนั่นเองนะคะสำหรับเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทค่ะ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับชาวนาทุกท่านด้วยนะคะ นี่ก็คือเป็นนโยบายต่อเนื่องสำหรับการช่วยเหลือชาวนานั่นเองค่ะ